สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณนะ วันนี้ฮะก็จะมาสอนใช้สกิล ที่สายโหม่งทุกคนจำเป็นต้องมีนะ นั่นก็คือสกิลนี้ฮะ เดี๋ยวเปิดหาก่อนอยู่ไหนวะ โอเคฮะเห็นแล้วฮะนั่นคือ Pinpoint Crossing นะ สำหรับสายเปิดโหม่งนี่ นะต้องมีนะ ถ้าไม่มีเนี่ยเปิดยังไงก็ไม่ค่อยเข้าหัวเท่าไหร่นะ มันจะมีเคล็ดลับของมันอยู่ โอเคเพื่อการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะก็มาเข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่านะสำหรับสกิล Pinpoint Crossing นะ มันจำเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายและทำให้ดูนะ ว่าการเปิดคอร์สที่มีสกิล Pinpoint Crossing และไม่มีสกิล Pinpoint Crossing จะแตกต่างกันยังไง โอเคอย่าเข้าสนามซ้อมก่อน ปลึบปลึบปลึบโอเค ก็เข้ามาแล้ว โอเคฮะ เดี๋ยวตัวอย่างแรกก็จะยกให้ดูนะ นั่นคือนักเตะที่ไม่มีสกิล Pinpoint Crossing นะ ว่าจะเปิด ยังไงนะ ยกตัวอย่างเช่นนี่ฮะ Kyle Walker ร่าง Defense Fullback นะเปิดนะปึ๊บนะ มันก็จะไปแบบนี้นะ แต่ว่าถ้ามันเข้าหัวมันก็คือได้เหมือนกันนะ แต่ว่าการเปิดมันจะไม่โค้งเท่าไหร่ มันจะออกเป็นเส้นตรงนะอ่ะเดี๋ยวลองทีนึงแล้วกัน มาฮะ Kyle Walker ปึ๊บปึ๊บเปิดประมาณตรงนี้ปึ๊บเห็นไหม มันจะออกเป็นเส้นตรงนะ มันจะไม่โค้งนะบอลนะ มันจะออกเป็นลูกโด่ง ถ้าไปเปิดแบบนี้นะ ในเกม ranking นะ เปิดโหม่งแบบนี้คือเสร็จแน่นอนนะโหม่งยังไม่เข้า อ่ะ มาดูคนต่อมาฮะ คนที่มีสกิลนะ Pinpoint Crossing ดูฮะ ปึ๊บเห็นไหม มันจะเปิด นะ ได้ดีกว่ากันเยอะเลยนะ อ่ะ ลองอีกทีนึงฮะ ปึ๊บปึ๊บระยะการเปิด ตรงนี้แล้วก็ หักเข้าหนึ่งแล้วปั่นเห็นไหม มันจะโค้งอะเห็นไหม แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะ วิธีใช้ก็ต้องหันหน้าเข้านิดนึง แล้วก็คอร์สมาประมาณนี้นะ ถ้าเป็นคนที่นักเตะที่ไม่มีสกิลมันจะไม่โค้งมันจะออกเป็นเส้นตรงเหมือนคลายวอลเกอร์เมื่อกี้นะ ง่ายๆ ต่อมาฮะวิธีใช้สกิลง่ายๆฮะ ให้แบ่งตรงกรอบเขตโทษตรงนี้ไหมแบ่งง่ายจะมี3ส่วนนะ อันนี้คือช่องที่2 ให้เราเปิดเน้นตรงช่วง ช่องที่2แล้วหักเข้ามานิดนึงประมาณนี้แล้วก็ใช้ skill ได้ นะให้อยู่ในช่องที่2ให้แบ่งนะแบ่งจังหวะถ้าเปิดประมาณตรงนี้มันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อ่ะเปิดประมาณเนี้ย นี่อ่ะ เห็นไหมให้แบ่งเป็น3ช่องนะ3ส่วนแล้วให้เปิดในช่องที่2ประมาณนี้หักเข้านิดนึงแล้วก็เปิด นี่ประมาณนี้นะง่ายๆ โอเคอ่ะเดี๋ยวลองคายวอลเกอร์ครั้งหนึ่งนะ ปึ๊บเห็นไหมมันจะไม่โค้งนะ ความแตกต่างเห็นไหม โอเคละ โอเคละนะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นสาธิตใน rank ให้ดูนะว่ามันใช้กันยังไง โดยนักเตะที่ผมใช้นะที่ผมจะเน้นหลักๆมี4คนนะนั่นคือ นี่ฮะแบ็กซ้ายแบ็กขวา แบ็กซ้ายแบ็กขวาผมมี skill หมดนะมี skill pinpoint crossing หมด แล้วก็ปีก ตัวรุกทั้งสองข้างฮะก็จะเป็นสไตล์ cross specialist แล้วก็ มี skill pinpoint crossing ทั้งสองคนแต่พิเศษหน่อยตรงแซนดาบี้ก็จะเป็น edge crossing แล้วก็มี skill pinpoint crossing ด้วยนะ ประมาณนี้นะเห็นไหมอเล็กซานเดอร์อาโนผมก็ มี skill pinpoint crossing เหมือนกัน แล้วก็นี่ฮะแบ็คตัวนี้ก็มีเหมือนกันทั้งสองข้างปีกตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มีฮะโคยะ โอเคนะฮะต่อไปนะผมก็จะไปเล่นในโหมด ranking แล้วก็ทำให้ดูนะว่า skill pinpoint crossing มันน่ากลัวแค่ไหน โอเคฮะเริ่มเกมเดี๋ยวขอกระปุกหนึ่งขีดก่อน ปึ๊บปึ๊บ ออกข้างมา เนี่ยฮะก็พยายามจอดด้านข้างนะแหมเจอ pressing เร็ว โอ้ยแย่แล้วจ่ายติดลูกนี้สวยเลยฮะ โอ้โหฮะมาเป็นแผง แย่ละโอ้โหโดนก่อนเลยฮะ แม่ไปประมาทนะ จังหวะนี้น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะแต่ว่าไปโดนก่อนเลย ไม่เป็นไรอย่าเอาคืนได้เร็ว เอาวันนี้อเล็กซานเดอร์อาโน โอลิงกาแทงมาลูกนี้ สวย ขอนิดนึงเรียบร้อยฮะ เป็นไงฮะเอาคืนได้ทันควันนะจากคาบาบังก้า นี่ฮะก็ประมาณนี้นะก็แบ่งเป็น3ช่องนะ ตามที่บอกไปก็เน้นช่องที่2เป็นหลักแล้วก็หัก เท้าเข้าหาประตูนิดนึง นะประมาณนี้นะ อ้าวคอสคืนเหรอได้ บอลอยู่ที่คามาเวนก้าออกข้างมาโครยะ บุสเกตโอ้ยเจอแย่งอีกแล้ว โอ้โหโชคดียังเซฟได้อยู่ เตะทิ้งขึ้นมา แหมลวนนะลวนฮะเจอ pressing เร็วแล้วดวนนิดหนึ่งนะ วังหลัวข้างมาจ่ายตีดแม่ pressing กันดีเหลือเกิน นะ โอเคฮะ ปึ๊บปึ๊บ แย่ละ มา โอเคตัดได้อยู่ บอลอยู่ที่โอลินการ์ดออกข้างมา แซดนาบี้หนึ่งจังหวะแหม่ติดบล็อกวอจิฟันได้ แล้วไปเก็บโต้กับเวดดี้ชไนเดอร์แทงมาลูกนี้ให้ดาวิดปิยะ หักลบหนึ่งจังหวะยังเซฟได้อยู่มาวิกเตอร์ แม่ เอาเรื่องจัด ต้องตั้งสติกันก่อนนะช่วงนี้ บอลอยู่ที่คามาเวนก้า โกยะยังไปไม่ได้ฮะใช้ speed แหมเปลี่ยนไม่เข้า อ้าวยังตัดได้อยู่ โอ้ยจะโดนเอา โอเคขึ้นหลังมาก่อน เตะเอาข้างมา บอลอยู่ที่โอนิกาด แซดนาบี้เห็นแล้วแทงลูกนี้ ไม่ผ่าน อยากได้สวยฮะคามาเวนก้าอเลซเดอร์โนออกข้างมาแซดนาบี้ แม่เจอ pressing เร็วนะ เราต้องค่อยๆแก้ฮะตั้งสติกันก่อน พุทเกตออกข้างมา โอนิกาด แทงทะลุช่องมาให้แซดนาบี้ช่องที่สองขอปาดเน้นเน้นนี่ยังเซฟได้ เอาเรื่องจัดนะ อ๋อใช้ลูกสูตรหน่อย มาที่โคยะยกมาลูก นี้ไม่เข้าหัวฮะก่อนอยู่ที่โอลินกาดยิงทียิงติดเซฟ ยังได้ไปลูกเตะมุมอยู่ แหมลูกนี้นะน่าจะสับได้แรงกว่านี้นิดนึงนะ ขอใช้สูตรเหมือนเดิมฮะโคโรยะมา ไม่มีใครวิ่งตาม เปิดหยอดๆมาลูกนี้แหมช้านิดนึง แล้วเป็นเกมโต้กับดาวิดปิยา กลับมาเวนก้าออกข้างมาให้แซดนาบี้รอตัวเติมไม่เติมแล้วม้วนหนึ่งทีเปิดช่องที่สองยกมาลูกนี้ เกือบได้
Two added minutes has been indicated.
บูเกต แซดนาบี้ ยกมาลูกนี้แหมติดบล็อกฮะวิจิวฟันได้แล้วเป็นเกมโต้กลับ ตัดได้สวยแล้วก็หมดเวลาไปฮะยังเสมอกันอยู่นะ1-1 โอเคฮะมาดูเครื่องที่สองกันต่อ โอเคออกข้างมา อาคิมี่ ดักได้สวยฮะเลสเตอร์อาโนบุสเกตจ่ายมาคามาเมนกาเล่นสั้นกัน แทงเข้ากลางมา แหม เขาก็ยังดักบอลได้ดีอยู่นะ โอเคดักสวยฮะคามาเมนกา ถูกตัดได้ฮะ บอลอยู่ที่แซดดาบี้รอตัวเติมแหม ยังติดบล็อกอยู่ฮะอเล็กซานเดอร์อาโน คามาเวนกาเสียบอลลูกนี้ แหมต้องไล่ดักกันหน่อย โอนิกานะออกข้างมาติดบล็อกโอ้โหแหมเขาดักบอลดีกันเหลือเกิน โอเคดักสวยให้โอนิกาออกข้างมา ไปแล้วฮะแซดดา
The attendance for this match was 70,987.
บี้ จ่ายมาลูกนี้ยังได้อยู่ หาที่ดึง ออกมาที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนยกมาลูกนี้เรียบร้อยฮะ เป็นไงฮะ ถือว่าเอาเรื่องนะ ถ้าหาจังหวะแล้วเปิดดีๆนะ ขึ้นนำไปแล้วฮะ2-1จากเลวานดอฟสกี้ บุสเกตออกข้างมา หนึ่งจังหวะแหมลูกนี้ช้าไปฮะโคยะ ตู้มา อ้าวยังแย่งบอลได้อยู่ แต่ว่าให้โคยะเอี้ยวตัวลูกนี้ตามสู่ยกมาเป๊ะๆเรียบร้อยฮะ นี่ฮะประมาณนี้นะถ้านักเตะที่ มี skill pinpoint crossing นะ ยังไงฮะก็ เอาเรื่องนะถ้ามีนะถ้าไม่มีมันก็จะโยนแบบตรงๆโด่งๆแบบ
The goal after 68 minutes is number 9,
นั้นนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Robert Lewandowski.
เอาแล้วฮะเขาเริ่มเล่นเกมแล้ว
Robert Lewandowski.
ออกมาอุนิกา
Robert Lewandowski.
เล่นสั้นลูกนี้ฮะไม่ได้ดูเพื่อนเลยฮะแซนนาบี้
Number 21. Coming on the field is number 10,
ก็ยังเสียไปลูกทุ่มอยู่นะ
Darwin Nunez. Substitution on the field, number 8, Busquets.
ทูมา แหมเข้าเท้า
Coming on to replace him is number 16,
ฮะ อยู่ที่เลวานแหมช้านิดนึงเจอเป๊ปโคล่าแย่งไปได้
Rodri.
แล้วก็จะเป็นเกมโต้กลับ จิวฟันได แม่จ่ายนี้ติดฮะ โลคามา แล้วก็กลางมาโอนิกา โอ้ยติดอีกแล้วลูกนี้ แย่ละ ต้องดักเท้าก่อนถือว่าเอาเรื่องนะสู้เกมลูกนี้
Substitution on the field, number 20, Serge Gnabry. Coming on the field is
ได้ เตะมาลูกนี้มงที่มาได้
number 24.
โอเค บอลอยู่ที่คามาเวนก้า แม่ ยังไปไม่ได้ฮะ สกัดที่เมื่อก่อนฮะโทนี่อดัม โอ้โหแย่นะเจอคอร์สแบบนี้ นี่เตะทิ้งมาได้ ลูกนี้เขาเจ้าคืนอย่างหนักนะ เปิดมา มงสกัดมาได้ โอเคบอลอยู่ที่โอลิงการ์ด ปึ๊บปึ๊บโอ้โหจ่ายลูกนี้น่าเสียดายฮะ แต่ว่ายามทำชิ้นทั้งสองเจาะอยู่ ขอข้างมาให
There will be 5 minutes added time.
้สุวรรณเหมือน ตา เลี้ยงขึ้นมาลูกนี้ อ๋อยกหน่อยโอ้โหแทบร้องนะ มันจนตัวนิดนึงนะ เอลสันมาครับเบลติ โอ้โหดักได้สวยอย่างนี้ก็ปั่นสิครับเรียบร้อยฮะ ถือว่าฝังเลยนะ4 ประตู 4 ประตูต่อ 1นะ ตรงนี้ก็ได้จากความผิดพลาดแล้วก็เลวันดอฟสกี้เขาปั่นเบาๆเรียบร้อยฮะ หมดเวลา5 ทีก็ไม่น่ามีผลอะไรแล้วฮะ โอเคดักได้สวยแล้วก็เรียบร้อยฮะทีมเราก็ชนะไปได้นะ4 ประตูต่อ 1โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับ สกิล pinpoint crossing นะ สำหรับสายเปิดหม่งต้องมีนะ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการเปิดนะถ้าไม่มีมันก็ นะเปิดเป็น10 ครั้งยังไงก็หม่งไม่เข้าแน่นอนนะ ถ้าใครจะคิดจะเล่นสายเปิดหม่งต้องไปหาฮะ นักเตะที่มีสกิล pinpoint crossing นะ ไปหามาใช้นะ ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ